สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกันนะครับ คุณครูชื่อคุณครู Thanalap Wirunpan นะครับ หรือชื่อเล่นครูฟุกนะครับ เราจะมาพบกันใน หัวเรื่อง ผลกระทบของเทคโนโลยีนะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีคืออะไร ผลกระทบของเทคโนโลยีก็คือ เป็น เทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับ ในหลายๆด้านนะครับผม จึงมีการพัฒนาและสร้างเทคโนโลยีให้เจริญก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ โดยเทคโนโลยีนั้นจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ให้แก่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษานะครับนักเรียน การสื่อสาร การแพทย์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้ามนุษย์เรานะนำเทคโนโลยีที่ใช้ในทาง ไม่ดีนะครับ ก็จะสร้างบัญชีสังคมออนไลน์เพื่อ เช่น หลอกขายสินค้า สร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับ สร้าง ขีปนาวุธอะไรอย่างนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดโทษอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งเป็นผลกระทบของเทคโนโลยี ที่จะสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อมนุษย์และสังคมนะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อเศรษฐกิจ และผลกระทบของเทคโนโลยีต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดของ หัวข้อหลักๆนะครับ ต่อมาน่าจะเป็นจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ ก็คือ วิเคราะห์ผลกระทบของเทคโนโลยีทั้งด้านบวกและด้านลบที่จะส่งผลต่อมนุษย์ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมนะครับ สองนะครับ เสนอแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดจากผลกระทบของเทคโนโลยีได้ครับ จากที่กล่าวมาสองข้อนี้ นักเรียนจะต้องปฏิบัติและทำตาม ตามจุดประสงค์นี้ให้ได้นะครับ จึงจะสามารถ เข้าใจและบรรลุในเนื้อเรื่องนี้ เป็นอย่างดีนะครับ เรามายกตัวอย่างเช่น รถยนต์นะครับ รถยนต์มีข้อดีและข้อเสียอย่างไร เครื่องปรับอากาศ ให้ผลดีและ ผลไม่ดีกับเราอย่างไร เรา มาดูกันเลยครับ รถยนต์นะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่เรานะครับ ส่วนผลเสียก็จะ เกิดควันไอเสียที่เกิดจากรถยนต์ครับ ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศข้อดีของมันก็คือ ควบคุมอุณหภูมิภายในห้องได้ตามต้องการ จะปรับหนาว ปรับเย็น ปรับร้อน ปรับได้หมดนะครับ ส่วนข้อเสียของมันมีบ้างนะ ก็ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน อาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ครับผม เรามาดูต่อมาเลยครับ สำหรับผลกระทบจะออกจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ได้แก่ ผลกระทบของมนุษย์นะครับ เทคโนโลยีต่อมนุษย์และสังคมนะครับ ต่อมาจะเป็นผลกระทบของเทคโนโลยีต่อเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นผลกระทบของเทคโนโลยีต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ อันดับแรกเรามาคุยเรื่องมาพูดกับผลกระทบต่อมนุษย์และสังคมนะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อสังคม มนุษย์และสังคม นักเรียนรู้อยู่แล้ว รู้ดีอยู่แล้วว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะครับ ในทุกๆด้าน จนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยนะครับ เทคโนโลยีก็จะถูกพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เทคโนโลยีจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่เราในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร การคมนาคม แต่ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีก็อาจจะก่อให้เกิดโทษมหันต์ได้ถ้าเราใช้แบบในทางที่ผิดนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีสารสนเทศ สิ่งที่ยังคงเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของมนุษย์ ตราบใดที่เรายังคงต้องพึ่งเทคโนโลยีอยู่นั้น ผลกระทบต่อมนุษย์ก็จะเกิดแก่มนุษย์จะร้ายจะดีมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์และคิดทำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสำหรับผลกระทบของมนุษย์และสังคมก็จะหนึ่งนะครับ การอยู่ร่วมกันในสังคม การสื่อสารสะดวกสบาย การเป็นเครือข่ายนะครับ ออนไลน์ทำให้สามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆในสังคมมากขึ้น อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ สอง ความสัมพันธ์ในสังคมแน่นแฟ้นจากการสื่อสารที่สะดวกสบาย ทำให้ความต่อเนื่องในการติดต่อต่อสื่อสารก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นไม่ห่างเหิน เช่น ไลน์ Facebook Instagram อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สาม นะครับ มีผลต่อการระบุตัวตนมากขึ้น ก็จะทำให้เราแบบสะดวกสบาย มีการจดจำใบหน้า สแกนลายนิ้วมือ การใช้รหัสผ่าน ก็ถือเป็นข้อดีนะครับ ต่อมาจะเป็นสามารถจัดการหน้าที่ในสังคมได้ง่ายขึ้น ก็จะช่วยให้การบริหารเวลาทำได้ง่ายขึ้น สามารถทำได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ทำให้มีเวลาทำกิจกรรมต่าง ๆ กับครอบครัวและมีส่วนร่วมกับสังคมมากขึ้น ต่อมาก็จะเป็นเกิดขอบเขตใหม่นะครับ ก็คือจะทำให้การติดต่อสื่อสารที่ไร้พรมแดน ทำให้โลกแคบลง ก่อให้เกิดกลุ่มสังคมใหม่ ๆ เพื่อร่วมทำกิจกรรมที่ตนสนใจหรือเราสนใจนั่นเองนะครับ อย่างเช่น องค์กรพิทักษ์สัตว์ กลุ่มคนรักกีฬา ประชาคมอาเซียน สหภาพยุโรป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาในข้อหก ทำให้มนุษย์คิดอย่างมีระบบมากขึ้น ก็คือความเจริญของเทคโนโลยีในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการศึกษา จะทำให้มนุษย์สามารถคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะตัวอย่างนะครับ การปลูกพืชชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงอย่างเดียว ทำเกษตรกรรมแบบผสมผสาน นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ เราดูเลยครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีต่อเศรษฐกิจก็จะมีครับผม เทคโนโลยีจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยสนับสนุนและพัฒนาเศรษฐกิจ โดยพัฒนาการของเทคโนโลยีทำให้เกิดผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆนั่นเองนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดกิจการและงานต่างๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ เมื่อครั้งที่ประเทศไทยมีศูนย์การค้าเปิดใหม่ๆ ใครจะคิดว่าจะมีร้านค้าร้านค้าขายเกมคอมพิวเตอร์หรือร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือจำนวนมากอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ และต่อมาใครจะคิดว่าวิชาคอมพิวเตอร์จะกลายเป็นวิชาวิชาสาขา วิชาสามัญที่ทุกโรงเรียนต้องเรียนและทุกมหาลัยต้องเปิดสอน ก็คือเกิดจากความเปลี่ยนแปลงนี้ยากที่จะคาดคะเนได้ เมื่อ สิบ ปีก่อนสำหรับผลกระทบของเทคโนโลยีสารสนเทศต่อเศรษฐกิจพอสรุปได้ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ต้นทุนการผลิตต่างๆ และสินค้ามีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เทคโนโลยีการผลิตมีราคาถูกลง เกิดความเสมอภาคในการผลิตนะครับ มีผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองนะครับ ผู้บริโภคเข้าถึงแหล่งผลิตสินค้าและบริการได้รวดเร็ว มีการขนส่งรวดเร็ว เช่น แฟลช เคอรี่ ไปรษณีย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผู้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่สดใหม่มีคุณภาพ ผู้บริโภคมีส่วนร่วมในการปรับปรุงคุณภาพสินค้า และบริการ เช่นการตอบสอบถามแบบต่างๆนะครับ สามารถสะท้อนผลในการบริการได้นะครับผม สามนะครับ กระจายสินค้าได้อย่างรวดเร็ว มีช่องทางการกระจายสินค้าที่หลากหลาย สามารถกระจายสินค้าออกสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวม หนึ่งนะครับ อย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าส่ง ช่องทางออนไลน์ ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ สี่นะครับ เกิดการแลกเปลี่ยน ก็คือจะมีการแลกเปลี่ยนความรู้และวัตถุดิบ และแลกเปลี่ยนมาเป็นเงินตรา ทำให้เกิดหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ซื้อวัตถุดิบจากชาวสวนก็จะแปรรูปมาเป็นอาหาร ขายอาหารให้บริโภคก็จะหมุนเวียนกันอย่างนี้นะครับ ต่อมาจะมีการวิเคราะห์คาดการณ์ล่วงหน้า จะช่วยในการวิเคราะห์และคาดการณ์สถานการณ์ต่างๆของธุรกิจและเศรษฐกิจโดยรวม เพื่อความมั่นคงของธุรกิจและรับมือสภาพสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนนะครับ การใช้สารสนเทศจะช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลในการดำเนินธุรกิจของเรานั้นได้สะดวกและรู้ผลได้ต่อเนื่องนะครับผม หกนะครับทำให้ระบบเศรษฐกิจมีความมีระเบียบมากขึ้น การทำธุรกิจนะครับ เช่น ซื้อขายถูกบันทึกผ่านระบบบันทึกข้อมูล ก็จะมีการจดจำในระบบของมันนั่นเองครับ ก็จะสามารถง่ายต่อการตรวจสอบค้นหาและนำข้อมูลมาใช้งาน เช่น ตรวจสอบข้อมูลการซื้อขายเส้นทางการเงิน หรือตลาดการเงินนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ข้อดีนะครับก็จะเกิดผลกระทบทางกายภาพ ก็จะมีข้อเสียก็คือเกิดมลภาวะทางอากาศ ภาวะโลกร้อน การสร้างเขื่อนทำให้ปริมาณและคุณภาพของน้ำเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ สอง ผลกระทบต่อระบบนิเวศ พื้นป่าถูกเปลี่ยนสภาพเป็นแหล่งชุมชน มีการขยายชุมชนบ้านมากขึ้นทำให้ระบบนิเวศระบบป่าถูกทำลายไปนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมีการสร้างที่อยู่อาศัย ลุกล้ำพื้นที่ธรรมชาตินะครับ สามนะครับผลกระทบทางนามธรรมก็คือ เช่นประเพณีแห่นางแมวขอฝนนะครับ มุมมองความคิดที่เปลี่ยนไป การทำฝนเทียมก็จะใช้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ในการทำฝนฝนเทียมก็จะทำให้เราเกิดผลกระทบ ต่อมาเราก็จะมาวิเคราะห์ผลกระทบเทคโนโลยีการ เช่นการสร้างสนามบินนะครับ ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีในกรณีสร้างสนามบิน ผลกระทบด้านบวกก็จะเป็นการคมนาคมขนส่งสะดวกยิ่งขึ้นทั้งในการเดินทางของมนุษย์ และการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเพิ่มทางเลือกในการเดินทางและใช้เวลาน้อยลงนะครับทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น ต่อมาจะเป็นผลกระทบด้านลบนะครับ มีการเวนคืนที่ดินทำให้มีการย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง มีปัญหาจราจร ปัญหามลพิษทางเสียง ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนในบริเวณข้างเคียงนะครับ สำหรับก็จะมีแนวทางแก้ไขก็คือ หาพื้นที่ที่เหมาะสมในการสร้างสนามบินนะครับ เช่น พื้นที่ที่ไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยห่างไกลจากชุมชนนะครับ การเวนคืนที่ดินจะต้องให้ราคาที่เป็นธรรมกับประชาชน นั่นเองนะครับ ผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีการกรณีสร้างสนามบิน ผลกระทบด้านบวก รายได้เพิ่มจากการระบบขนส่ง เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เช่น นักท่องเที่ยวเดินทาง มาท่องเที่ยวมากขึ้น เพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร ใช้เวลาในการขนส่งน้อย ทำให้สินค้ามีความสดใหม่ สามารถขายได้มีราคาสูงนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ผลกระทบที่ได้จากมนุษย์และสังคมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะเป็น ครูจะพูดเกี่ยวกับผลกระทบด้านลบนะครับ งบประมาณในการก่อสร้างสูง รัฐบาลต้องระดมทุนหรือผู้กู้เงินในการก่อสร้าง อาจก่อให้เกิดหนี้สาธารณะได้นะครับ สำหรับแนวทางแก้ไขเราก็จะ รัฐบาลต้องหาแหล่งเงินทุนที่เหมาะสม วางแผนในการดำเนินการอย่างรัดกุมสามารถตรวจสอบได้นะครับ ต่อมาจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านบวกนะครับ ก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ผลกระทบด้านลบนะครับ มลพิษทางเสียงเนื่องจากการบิน มลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้เครื่องยนต์ทำให้อาอากาศร้อน เกิดมลพิษทางอากาศนั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นมลพิษทางน้ำ เนื่องจากมีการปล่อยสารเคมีเป็นพิษที่เกิดจากการทำความสะอาดเครื่องบินลงสู่แหล่งน้ำ สำหรับแนวทางแก้ไขของเรานะครับ ก็จะกำหนดวิธีการบินที่ปลอดภัยและทำให้เกิดเสียงน้อยลง ต่อมาจะเป็นใช้ระบบบำบัดน้ำเสียที่ทันสมัย ไม่ปล่อยน้ำลงสู่แหล่งธรรมชาติ สนามบินต้องสร้างให้จากที่อยู่อาศัยระยะ สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากชุมชนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมให้นักเรียนฝึกทำนะครับ และวิเคราะห์แยกแยะ ครูจะจะมายกตัวอย่างกิจกรรม เช่น เทคโนโลยีบ่อฝังกลบขยะนะครับ ที่สร้างขึ้นมา ก็จะให้นักเรียนวิเคราะห์ แล้วก็แยกนะครับ เช่น แยกขยะแล้วนำขยะมาเทกองในพื้นที่จัดเตรียมไว้สำหรับที่ฝังกลบโดยเฉพาะ ใช้เครื่องจักรเกลี่ยและอัดให้ยุบตัว และใช้ดินบดทับและอัดให้แน่นอีกครั้ง สารอินทรีย์ที่อยู่ในขยะมูลฝอยจะถูกย่อยตามธรรมชาติ เกิดกระบวนการย่อยสลายโดยใช้ออกซิเจนทำให้ขยะยุบตัว แต่เกิดแก๊สมีเทนและน้ำเสียนะครับ ดำเนินการแก้ดำเนินการระบายแก๊สและบำบัดน้ำเสียออกจากพื้นที่นั่นเองครับ นี่ก็คือแนวทางการแก้ไขนะครับครูก็มีแบบฝึกหัดและการบ้านให้นักเรียนทำนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคาบหน้าครับ สวัสดีครับ